สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มหาคุกกี้ เพียววานิลานะครับ มีจากตรงนี้ฟรี ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็จากตรงนี้เดี๋ยวจะได้ ห้าสิบ อันนะครับ จะได้หรือเปล่า เอาเป็นตู้นี้ก่อนนะครับ ตัวสุดจะกาก คุกกี้มาเป็นตัวเต็มไปหมดเลย แต่ของจริงอยู่ตรงนี้นะครับ ห้าที จัดไป ข้ามเลยอย่างนี้ ข้ามไปอีกที อันนี้แหละถึงจะมีลุ้น หุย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  น่าจะตัวเดียวนะ โอ้ อดแล้วสิเนาะ อีกสองที ชวิง เอ้ย หนึ่งตัว หนึ่งตัวอีกแล้วเหรอ มา โอ้ จิ้งจอกเก้าหาง สัตว์ป่ามาเต็มไปหมด ที่สุดท้าย โอ้โห ไม่มีแม้แต่ตา สุดยอด ก็จบแล้วนะครับ ลาก่อนนะครับ